สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Spreading วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเล่นเกมกับ Event Pass คือเป็นเกมทายตัวตนนะคะ จากต้นคริสต์มาสที่ท่านชอบ สามารถบ่งบอกตัวตนและนิสัยตอน In Love ได้ มีทั้งหมด สาม ต้นนะคะ ต้น A B และ C ท่านใดที่เลือกต้นคริสต์มาสต้น A นะคะ คุณเป็นคนที่ศรัทธาในความรักที่มั่นคง คุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น และมีแฟนที่เป็นได้ทั้งครอบครัวเพื่อนพี่น้อง คอย support กันและกันและพากันเติบโต คุณมักตกหลุมรักคนที่ดูธรรมดาไม่ต้องดีเลิศ โดดเด่นอะไร คุณชอบความรักที่เป็นไปอย่างธรรมชาติ รักในความธรรมดาที่แสนพิเศษ คุณไม่มีสเปคตายตัวว่าต้องชอบคน type ไหน คุณเปิดกว้างให้กับคนที่เข้าใจคุณยอมรับตัวตนของคุณได้ก็พอแล้ว ชอบความรักที่อยู่กันด้วยความเข้าใจ ใช้ชีวิตกันอย่างธรรมดาแต่ก็แฝงไปด้วยความโรแมนติก มีความรัก คุณจะเป็นผู้ให้เสมอ ชอบที่ได้ดูแลคนอื่น ชอบการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้ความสำคัญกับวันครบรอบ และวันพิเศษต่างๆ คุณไม่เคยลืมที่จะเตรียมของขวัญให้คนที่คุณรัก เป็นความรักที่ไม่หวือหวาแต่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์ ต้นคริสต์มาสต้นที่สองนะคะ คุณเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง เป็นคนโรแมนติก คลั่งรักหนักมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้ใครๆก็อยากเข้ามาทำความรู้จัก คุณเป็นคนรักความสะอาด มักใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเสมอ แถมนิสัยน่ารัก ใครอยู่ด้วยก็ happy เพราะคุณมีผู้ช่วยเติมเต็มทั้งเป็นคนที่อารมณ์ดี ร่าเริง มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น และมีความรักคุณจะเป็นที่พึ่งทางใจให้เขาได้ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยให้กำลังใจคนรัก และสนับสนุนทุกๆเรื่องที่เขาทำ คุณชอบความรักที่ห่วงใยกันและกันเสมอ ชอบการได้ใช้เวลาร่วมกันบ่อยๆ ติด skinship คุณเป็นคนเปิดเผย ชอบแสดงความรักแบบไม่กัก รักก็บอกว่ารัก คิดถึงก็ไปเจอ ให้ความสำคัญกับแฟนมากๆ เพราะคุณถือว่าเขาเป็น partner ในชีวิตไปแล้ว ไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียว ท่านใดที่เลือกต้นคริสต์มาสต้นที่สามนะคะ ต้น C ท่านที่เลือกต้นนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นชอบเป็นคนชอบความรักแบบผู้ใหญ่ เรียบง่าย ชิลๆไม่ชอบความวุ่นวาย รักความเป็นส่วนตัว ชอบความรักที่ไม่ต้องกดดันหรือบีบบังคับกัน อยู่กันแบบเพื่อน คุณมักวางแผนอนาคตมีเป้าหมายในชีวิต หากเจอคนที่ใช่ก็พร้อมไปต่อกันได้ยาวๆ เป็นคนทุ่มเทและจริงจัง คุณเบื่อความรักแบบเด็กๆแล้ว ชอบความรักที่เป็นพลังบวกให้กันและกันและไม่ toxic ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลา คุณต้องการความรักที่เชื่อใจไว้วางใจกัน ต่างคนต่างทำงานใช้ชีวิตและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง แล้วหาเวลาหรือโอกาสมาพบกับ คบกันครึ่งทาง เวลามีความรักคุณจะไม่ใช่พวกปากหวานหรือสวีทอะไรมากมายนัก แต่คุณเลือกที่จะแสดงออกทางการกระทำที่บ่งบอกว่าคุณแคร์เขานะ และคุณก็ยังชอบการออกเดินทางไปท่องเที่ยวกับแฟนอีกด้วย